ต่อไปถ้าสมมุติว่ามันเป็นจำนวนคละนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นจำนวนคละนะคะ ถ้ามันเป็นลบจำนวนคละครูจะยกตัวอย่างในหน้า 47 นะ หน้า 47 นะคะ ข้อที่ 1 โจทย์ก็คือ 2 เศษ 1 ส่วน 4 ลบ 1 เศษ 1 ส่วน 6 วิธีทำตรงนี้ทำเหมือนกับการบวกนั่นแหละค่ะ ทำเหมือนการบวกนะคะทำเหมือนการบวกอ่ะวิธีทำครูทำยังไงนะครูบอกว่าทำยังไง จับจำนวนที่เป็นจำนวนนับก็คือ 2 เดี๋ยวครูเขียนโจทย์ใหม่ก่อนอ่ะโจทย์ของเราคือ 2 เศษ 1 ส่วน 4 ลบ 1 เศษ 1 ส่วน 6 จะเท่ากับครูก็จับจำนวนที่เป็นจำนวนนับจำนวนนับก็คือ 2 และอะไรคะ 2 และ 1 นี้มาบวกกันก่อน ก็จะเท่ากับ 2 บวกอะไรคะ2บวก 1 ใส่วงเล็บไว้ แล้วก็มาบวกตัวต่อไปก็คือจับเศษส่วนไม่ใช่นะ วิธีอะไรคะนี่วิธีลบ จับเศษส่วนนี้มาทำยังไงกัน ลบกันขออภัยเป็นวิธีลบ เห็นไหมล่ะ สอนเรื่องการบวกเมื่อกี้ อยู่โรงเรียนเราทำการบวกเนาะ การบ้านเราเป็นการลบเนาะสำหรับชั่วโมงวันพรุ่งนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะ2ลบ1เนาะแล้วก็มาลบกับ เอามารวมกับมันเป็นจำนวนคละต้องเป็นการรวมตรงนี้ต้องเป็นตรงนี้เราต้องใช้เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้เราต้องใช้เครื่องหมายบวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนคละเนาะแต่ว่าวิธีข้างในเราใส่เครื่องหมายลบ ตรงนี้ก็จะเป็น1ส่วน4ลบอะไรคะลบอะไรคะลบ1ส่วน6ลบกันได้ไหมลบกันไม่ได้ เพราะว่าส่วนไม่เท่ากัน เราต้องไปหาอะไรก่อน หาอะไรคะหาครนของอะไร ของ4และ6อ่ะตั้งหาครนของ4และ6นะคะ2 3ครนของ4และ6คือ2คูณ2คูณ3มีค่าเท่ากับ12นั้นทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ทำส่วนให้เป็น12นะคะก็จะมีค่าเท่ากับครูเท่ากับลงมาตรงนี้นะ2ลบ1เหลืออะไรเหลือ1เนาะบวกกับอ่ะวงเล็บเราจะทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่นะคราวนี้ทำส่วนให้เป็น12 4คูณอะไรถึงจะได้12คูณ3ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนลบกับ1ส่วน6คูณ2ทำส่วนให้เป็น12คูณ2ทั้งเศษและส่วนนะคะมีค่าเท่ากับ1บวกกับตรงนี้คูณกันอ่ะ1คูณ3ได้3ส่วนด้วย4คูณ3เป็น12ลบกับ1คูณ2ได้2 6คูณ2เป็น12ส่วนเท่ากันแล้วเราก็ทำยังไงจับลบกันเลยก็จะได้เท่ากับ1บวกกับ3ลบ2ก็เหลือ1ส่วนเป็นเท่าไหร่ส่วนเป็น12ตรงนี้เขียนใหม่ในรูปของจำนวนคละก็คือจำนวน1เศษ1ส่วน12เป็นคำตอบนะคะโอเคเนาะ